Hi นะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง Pepperchacha นะคะ และตอนนี้ชาก็อยู่ที่อเมริกานะคะ อยู่แคลิฟอร์เนียลอสแอนเจลิสนั่นเองนะคะ และหม่ามีก็กำลังขับรถอยู่ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ร้าน Best Teriyaki นะคะ คือชาเพิ่งลงเครื่องเลยนะ Best Teriyaki เนี่ยเป็นของเพื่อนสนิทชาชื่อว่าเอมี่นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนไทยที่อยู่ในอเมริกา และเขาก็ย้ายไปอยู่เมืองไทยบ้างนะคะ ซึ่งชากับเอมี่เจอกันที่เรียนปอโทที่จุฬานะคะ ก็เอ่อเขาโตกว่าชาสี่ปีนะ แต่ว่าก็คือเป็นเพื่อนกันเลยเหมือนรุ่นเดียวกันเลย ไม่ได้เรียกพี่อะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ แล้วก็สนิทกันมาก ซึ่งเขากำลังจะแต่งงานนะคะ June นะคะ สิบเอ็ด ตอนนี้ที่ชาถ่ายคลิปคือ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ก็มายาวมากๆนะ มางานแต่งงานมาเที่ยวนะคะ แล้วก็มาสักด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามาสักอะไรยังไงนะคะ ก็ติดตามให้ดีนะคะ เพราะว่าชาจะทำคอนเทนต์เยอะมากๆที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านเขานะคะ ขายไก่เทริยากิมีแบบข้าวมีอะไรเงี้ย ตอนนี้คือหิวมากนะคะ อยากจะไปกินด้วย แล้วก็เราจะไปทำงานแลกอาหาร ไม่เคยไปขายของในอเมริกามาก่อน แต่วันนี้จะไปทำงานร้านอาหารครั้งแรกในชีวิตที่อเมริกานะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ข้างหลังมีเสียงแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ๊ย คือตอนแรกเรานึกว่ามันจะหนาวไง เขาบอก สิบสาม องศา ตอนนี้คือร้อนแบบร้อนจริงๆอ่ะ ตอนนี้ก็หม่ามีจอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาเอมี่ ไม่ได้เจอกันมาหลายปีมากๆนะคะ น่าจะแบบ สี่ ปีไหมสามปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้รอหม่ามีออกมาก่อน อันนี้มันเป็น avenue หรือเป็นแบบเวิร์กของแม่ของเอมี่นะคะ ก็คือมีร้านให้เช่าอะไรอย่างเงี้ย อยากจะมาเปิดร้านสักที่นี่มากเลยอ่ะ I want chicken and I want rice. ตอนนี้นะคะกำลังนั่งรออาหารคนเยอะมาก คนแบบมาตลอดตลอดตลอดเลยอะขายดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งแถวอาซูซ่ามันก็จะมีแบบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่ออยู่ไม่ไกลจากแล็กซ์นะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ไกลนิดนึง แต่ว่าร้อนมากทุกคน เดี๋ยวเรารอเอมี่นะคะ ตอนนี้เอมี่กำลังแบบ busy อยู่ข้างในนะ ทานเสร็จแล้วนะคะ อิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเอมี่ข้างหลัง คนเยอะมากนะคะเมื่อกี้มานั่งเมาส์มาแล้ว ไม่เคยเข้ามาเลยจะพาทุกคนไปดู โอ้โหลมแรงมาก Hi Hello.
I'm nervous.
Don't be nervous. Okay, what are you doing now?
That's market.
ทำอะไรอยู่
เทข้าวค่ะ
ร้อนร้อน
ร้อนมากเลย
หน้าคือแบบกดสิวได้เลยอ่ะ คิดออกปะเวลาเขาใช่เวลาเขาจะเปิดรูขุมขนอะ
ใช่เหมือนซาวน่า เออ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 
เวลาอะไรคนเยอะที่สุด
weekend เขาก็มาตลอดนะ แต่ว่าส่วนมากก็ like lunch and dinner เที่ยงกับตอนเย็นน่ะ
แต่ตอนนี้หน้าร้านก็มีเป็นกลุ่มเลยนะ
ใช่ส่วนมากเสาร์อาทิตย์เขาจะมาเที่ยวกัน ก็จะแบบ ครอบครัวใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยมากันเขินไม่อยากมองกล้องค่ะ
<laughs> เป็นไก่นะคะกำลัง grill อยู่ How long do you have to press it for?
Ten minutes.
ten minutes.
มีไก่สดค่ะไก่มันมาแต่มันจะเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆเขาก็เอามาแล่ใช่ป่ะเขาเรียกว่าแล่ป่ะ
อ๋อ แต่ว่าดีมากเลยไม่มีหนังอ่ะ เอามาเอามาเอามาหั่นเอามาแล่
ใช่
คนเต็มหน้าร้านเลยอ่ะ นี่ fries โอ้ยนี่คือความใฝ่ฝันของชานะอยากจะมีเครื่องทอดเฟรนช์ฟรายที่บ้าน ตอนนี้เขาอยู่กันสามคนนะคะ เราไม่รู้มาช่วยหรือมาเกะกะ
แฮมเบอร์เกอร์ด้วยค่ะ
นี่ทำ
เฟรนช์ฟราย
โอ้ยน่ากินมาก นี่ขนาดกินไปแล้วนะ อร่อยมากยังอยากกินอีก
ใช่ต้องกินแบบสดๆร้อนๆ
อุ้ยอันนั้นคืออะไรเอมี่ What is that?
แฮมเบอร์เกอร์
Hamburger นั่นเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ ก็ทาซอสแล้วก็ปิ้งด้วย พูดไทยได้เหรอคะ You can you can speak Thai?
He just said เร็ว
เร็วๆ โอเค
<laughs>
<laughs> อะไรครับ <laughs> สวัสดีครับ
ๆ No, he said อะไรนะ
อะไรนะ like what
อะไรนะ
Hi, hello.
How are you doing?
Good, doing good. Thank you.
พนักงานใหม่เข้ามา
I diet?
No, this is Coke.
งงเลยอ่ะ
Yeah, this is diet.
<laughs> เกือบพังคนที่เขาลดความอ้วนเขาจะได้กินของหวานไปเลยไง
ใช่ เดี๋ยวเขามาบอกว่าทำไมโค้กเขา taste เหมือน diet
โอเคเอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวไว้จะเขียนตัวดีนะคะ
จะทำบ้างจะตักว่าลองตักว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผิดอีกแล้ว
เอาเลยลอง
ทำไมตักได้ทีละนิดเดียวเองอะ
Dude, it's not even in three. ได้แล้ว
Veggie veggie
Yummy. The best part of a burger ต้องมีผักค่ะ
no อันนี้คือเป็นจะใส่ beef เข้าไปเหรอ
Yes เดี๋ยวโทนี่ก็จะเอาเนื้อมาวางใส่ tomato.
you มีทั้ง ปลา มีเนื้อ มีไก่เลยใช่ไหม
Yes.
อู้โอ้ Whoa, that's a big ass burger. Whoa เป็นแบบ oh so nice. เคยมีคนแบบนานจนไม่รอปะแบบ
ไม่มีเพราะว่าใช่ทุกคนรอเพราะว่าเขาจะเห็นว่าเราก็อยู่กันแค่นี้ไงแล้วเขาก็โอเครอได้ไม่มีปัญหาแยกถุงเพราะว่าจะใส่เฟรนช์ฟรายลงไป
ทุกคนรอ I want to put the fries in.
พี่ชาใส่เป็นไฟรายไปให้เขาแล้วนะ
แต่ลืมไปว่ากดโค้กหรือ Diet Coke ไปเมื่อกี้
ใช่ มีลูกค้าสั่ง Diet Coke กับโค้กก็ใช้ก็กดแล้วมันหน้าตาเหมือนกันก็ไม่รู้แก้วไหนเป็นแก้วไหนเอมี่ต้องชิม เฮ้กดเครื่อง
Oh, and then number six was fries, right? So two plates with the fries and an extra order of fries.
เร็วมาก
nineteen fifty.
Can I put the sauce inside?
Okay.
I'll put the sauce.
Okay.
Can I just chop it? ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะง่ายนิดเดียวถูกปะ
อยู่เหมือนแม่ค้าที่แบบว่าสับไก่ในตลาดเลย
อ๋อเออใช่แบบนี้ต้องสับเร็ว
ไก่ดีมากเลยคือไม่มีมันเลยอ่ะ
ใช่แบบนี้นี้
หืม
งั้น you ราดซอสแล้วกัน
โอเค On the fries too?
ไม่ใส่แค่ข้าว
เกือบนะ
อีกอีกอีก
Ooh, is it good now? More?
ได้แต่อีกนิดนึงก็ดี
Okay. I like sauce. ทำอะไรคะ
กำลังจะหุงข้าวหุงข้าวต้องเอาหม้ออันใหญ่ Her.
Wait,
Yeah.
Oh, you next make me uh,
Oh no, I'm old already, sadly. ทุกคนจบแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคลิปนี้แบบว่า real มากๆนะคะ แบบว่าเข้ามาดูเอมมี่ทำงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยนะ โอเค
จริงเหรอไอเหนื่อยมาก <laughs> มามีก็เหนื่อยมากขนาดแบบมีไม่ได้ทำอะไรนะบินมาเหนื่อย
ใช่ แต่ถ้ายุ่งอ่ะมันสนุกไง ก็มาลองชิมเทริยากิดูนะคะ เพราะว่าเราก็ทำน้ำซอสเอง ทุกอย่างก็ทำเองหมดมักกะโรนีสลัดเอ่อ dressing
เอ้ยเมื่อกี้ไอตักด้วยมัคโรนีสลัด
ใช่ตักมักกะโรนีด้วย
แต่ว่าที่เนี่ยเอมี่บอกว่าสี่ช้อนฉันก็ตักสี่ช้อนแต่เป็นสี่ช้อนคนไทย
ใช่ต้องสี่ช้อนอเมริกันก็คือเยอะกว่า
ใช่แบบว่าพูนๆใช่
คูณสองของคนไทย
ใช่ เพราะว่าชาตักแล้วมันไม่เต็ม ต้องตักให้เต็ม
ใช่ถูก
ถือว่าสนุกมากและเหนื่อยมาก ไว้วันหลังจะมาช่วยอีก
ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ
<laughs>
ถ้าใครมาเที่ยวอเมริกาเออแคลิฟอร์เนียก็
อ่ะฮะ
มา
อร่อย อร่อยจริง ๆนะคะ ก็แวะมาได้บอกเอมี่นะ บอกว่า
ใช่ที่อื่นไม่มี
มาจากชาชา
ใช่ค่ะ ที่อื่นไม่มีนะคะ เพราะว่าเหมือนที่เราพูดไปแล้วก็คือทุกอย่าง homemade หมดเลย
Original นะคะ
ใช่ แล้วก็เป็น secret family recipe
เป็น Secret นะคะ ต้องมากินนะคะ
secret
โอเค ไปแล้ว อยากดูคลิปอะไรบอก บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะมีคลิปแบบเอมี่แต่งงานด้วยอ่ะ
โอ้
ตัดภาพมาสับไก่เมื่อกี้สักพักจะไปแต่งงานแล้ว
สบาย ใช่ ตื่นเต้นไหม
<laughs> สับไก่แรงมาก
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ ไอ จี ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ